ห้า สาเหตุที่ทำให้ฝ้าดำเข้มขึ้นได้ วันนี้นะคะมีคำถามเข้ามาที่ YouTube ค่ะ ถามว่าตอนนี้เป็นฝ้าอยู่ แต่ฝ้าของผมเนี่ยมันจะดำขึ้นไหม เข้มขึ้นได้อีกหรือเปล่า วันนี้เราจะมาบอกกันนะคะ ห้า สาเหตุนี้ทำให้ฝ้าที่มีเนี่ยมันดำขึ้นได้แล้วก็เข้มขึ้นได้ค่ะ ข้อแรกเลยคือดื่มน้ำน้อย ข้อนี้เราจะเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะ สม่ำเสมอเลยว่าการดื่มน้ำเนี่ยควรจะดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร เพราะว่าถ้าดื่มน้ำน้อยๆเนี่ยผิวเราจะแห้งขาดความชุ่มชื้น ไม่ได้ดีท็อกซ์ของเสียออกไป มันก็จะเกิดผลเสียเต็มๆเลยกับผิวเรา ดังนั้นนะคะ ลองพิจารณาดูว่าช่วงนี้ถ้าฝ้ามันเข้มขึ้นดำขึ้น คุณดื่มน้ำน้อยหรือเปล่า ข้อที่สองค่ะ นอนน้อย อ่า นอนน้อยก็ส่งผลนะคะ คนที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เครียดๆ รู้สึกว่านอนหลับหลับตื่นตื่น หรือว่าระหว่างคืนเนี่ยนอนหลับไม่ได้ไม่ดีพอ มันจะส่งผลเช่นกัน เพราะว่าการนอนที่ดีนะคะ ทำให้ร่างกายเราได้พักผ่อนเต็มที่ ผิวเราก็ได้พักผ่อนเต็มที่ และช่วงที่เกิดโกรทฮอร์โมน คือช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้เนี่ย โกรทฮอร์โมนจะทำให้ผิวของเราซ่อมแซมส่วนที่มันอักเสบหรือสึกหรอไป และทำให้เกิดคอลลาเจน คำว่า growth คือเติบโตนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ ฮอร์โมนพวกนี้ค่ะ ถ้าเราอายุมากขึ้น ฮอร์โมนพวกนี้มันจะน้อยลง น้อยลงเข้าไปทุกที ต้องอาศัยการนอนหลับพักผ่อนที่ดี ถึงจะช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้ ถ้าคุณนอนน้อย นอนได้ไม่ดีพอนะคะ ก็จะส่งผลให้ผิวของคุณแย่ลง ฝ้าก็จะดำขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สาม เกิดจากการที่เราเนี่ยไปโดนมลภาวะเช่นอะไรบ้าง มลภาวะรอบตัว มลพิษต่างๆ เช่นควันท่อไอเสีย ควันบุหรี่ อยู่ใกล้พวกสารพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลาย เรารู้สึกว่าระคายผิวบ่อยๆเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ส่งผลแน่นอนทำให้ฝ้าที่มีมันเข้มเกิดจุดด่างดำด้วย เพราะว่ามลพิษก็คือเป็นสารตา สารอนุมูลอิสระ มันสะสมเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะกระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้น หน้าก็แก่ด้วยเวลาเจอพวกมลพิษพวกนี้ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ หรือหลังจากที่เราเนี่ยออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน แม้แต่เราเนี่ยใส่หน้ากากไว้แล้วก็ตาม แต่หน้ากากเนี่ยมันโดนทั้งควันทั้งฝุ่นต่างๆ ก็ต้องทำความสะอาด ถ้าเป็นหน้ากากผ้าก็ต้องซักค่ะ หน้าก็ต้องรีบล้างด้วย และล้างให้สะอาดด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หน้าที่ดำขึ้น ฝ้าดำขึ้นเกิดจากแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี ต้องบอกว่าแสงพวกนี้คือแสงแดด บางทีเนี่ยก็มาในรูปของแสงแดดที่มาในตอนที่มันจ้าๆ สิบโมงถึงบ่ายสอง อันเนี้ยจะทำให้ผิวเราไหม้เร็ว คล้ำเร็ว แต่แสงอีกแบบหนึ่งก็คือมันจะยิงมาระยะไกลเลย ก็เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ร้อนเราอยู่กับมันได้ แต่จริงๆเนี่ยแสง ยู วี มันส่องมาถึงอยู่เสมอนะคะ แม้แต่เราเนี่ยอยู่ใกล้หน้าต่างก็จะโดนได้เหมือนกัน พวกนี้ต้องระวังเพราะแสง ยู วี เนี่ยทำให้กระตุ้นฝ้ากระจุดด่างดำให้มันเข้มได้ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะชะล่าใจคิดว่าอยู่ในรถนะอ่ามีฟิล์ม อยู่ในบ้าน อยู่ในออฟฟิศ เรานั่งใกล้หน้าต่างก็จริง แต่ว่า เอ้ย ไม่ได้ออกไปตากแดดข้างนอกนี่ แต่จริงๆแล้วพวก ยู วี พวกนี้สะท้อนมาถึงเราได้ ก็ต้องระวัง แล้วก็ทาครีมกันแดดทุกวันถึงจะเป็นเกราะคุ้มกันจาก ยู วี ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้ฝ้าของเราเนี่ยมันเข้มขึ้น เนื่องจากว่าเกิดความเครียด อ่า ต้องบอกเลยว่าความเครียดที่มันก็จะลิงก์เลยทั้งนอนไม่หลับด้วย ทั้งทำให้สุขภาพกายเราเสียด้วย หลายคนเนี่ยก็คือช่วงนี้อาจจะเสพกับข่าวลบด้วย หรือแม้แต่เรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่โอเคไม่ดี หรือเรื่องของสุขภาพร่างกายก็เป็นกังวลในเรื่องของโควิดด้วย ก็ทำให้เราเครียดนะคะ เครียดเนี่ยทีนี้สมองมันก็สั่งการเกิดฮอร์โมนที่มันวูบวาบ ขึ้นขึ้นลงลงเวียงเวียงกันแบบนี้ทำให้อ่าร่างกายเรากระตุ้นฝ้าได้ ฝ้ามันก็จะเข้มขึ้นได้ ลองเช็คดูว่ามาจาก ห้า สาเหตุนี้ไหม แล้วค่อยๆปรับ ถ้าจากความเครียดก็ลดความเครียดลง พยายามผ่อนคลายนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเราเองไม่ใช่แค่ฝ้าจะดำขึ้น แต่สุขภาพกายเราก็จะเสียด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ที่บ้านแบบนี้ แต่อยากได้ชุดดูแลฝ้าที่ดูแลง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยไร้สารเกดมีแนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวกระชับขึ้น ใช้ร่วมกับการกันแดดนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก แล้วก็สบู่ KETHY ค่ะ ทักมาได้นะคะกับชุดนี้เซตนี้ค่ะ